ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเป็นยังไงเนาะเมื่อคืนนี่โศกหมานข้านอ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะโศกดีมีไส้กันสู่ผู้สู่คนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดีใจน้ำผู้โศกผู้หมานพี่น้องนะครับผู้โศกผู้ปังผู้เฮง นะครับ ของลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้องนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของพ่อใจดีกะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับเนาะ สำหรับ แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ตอนนี้ช่วงนี้ระยะนี้เวลานี้พี่น้อง นะครับ กำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้องเจออยได้พี่น้องนะแนวทางของเพิ่นกำลังฮอตกำลังฮิต นะครับหลุดแค่งวดเดียวท่านพี่น้องจากหกงวดหลุดแค่งวดเดียวงวดที่ผ่านมางวดที่แล้วของวันที่ยี่สิบพี่น้องเออของวันที่ยี่สิบสอง พี่น้องนะครับเนาะ ยี่สิบห้ามาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับแนวทางของเจออยได้พี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่นไม่ต้องกลับ จัดให้ตรงตรงคุณเนี่ยพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ มาเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นพี่น้อง ย้อนหลัง นะครับเนาะ ย้อนหลังพี่น้อง ย้อนหลังของเจอ้อยฟันหยังพี่น้องนะครับ ย้อนหลังเจอ้อยเนาะวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจอ้อยพี่น้องวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดมาทั้งหกมาทั้งเจ็ดพี่น้อง นะครับสุดยอดอิหลีพี่น้อง จับคู่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าพี่น้อง มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องไม่ต้องกลับ พี่น้อง นะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนาก็ได้ออก หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหกสองพี่น้องนะครับนี่ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้ บนสามตัวออกหนึ่งหกสองเลขล่างออกเจ็ดหนึ่งพี่น้อง นะครับของเจอ้อยมีทั้งหกสองมีทั้งเจ็ดหนึ่งพี่น้องชัดเจนอยู่เนาะนะครับ เอาพี่น้องผู้ใดอยากให้ค่าน้ำชากาแฟเพิ่นก็ตามหมายเลขบัญชีนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดโชคหมานพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นนะครับเธอสิได้มาบ่แม่นง่ายๆแนวทางก็ได้นั่งเฮ็ดนอนเฮ็ดพี่น้องนะครับ ผู้ใดโชคหมานเนาะ อยากฝากค่าน้ำชากาแฟ ให้เพิ่นเนาะ ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ นะครับอย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดติดตามงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ไปเบิ่งงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดของเจออยเลยพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ วันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาเด้อ นะครับ สองห้าหกเจ็ดเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยนะครับ กำลังฮอตกำลังฮิตช่วงนี้ของลาวนะพี่น้องไทยเพิ่นกับเขาเด้อไทยเพิ่นกับสองหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลาวนี่แห่งเก่งหลายลาวพัฒนาเจ๊อ้อยแห่งเก่งครับผมนะครับ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับ เลขหน่อยคูนะพี่น้องเนาะบ่แม่นเลขหลายคูเด้อ เลขเพิ่นบ่แม่นเลขหลายคู่เลขหน่อยคู่พี่น้องนะครับนาเล่นนารุ่นนาร่องนาซื้อนาหา นาเอาไปลงทุนพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเนาะ แปด เก้า นี่คือแนวทางของเพิ่นของวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับของวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะที่สิมามอบ ให้พี่ให้น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เสมอ นะครับ คือพ่อใจดีบอกนั่นแหละพี่น้องมักก็คือจัดขัดก็คือพานนะพี่น้องนะครับ แนวทางบ่มีผู้ใดรู้ได้ทราบได้หรอกพี่น้องอันนี้มันเป็นแค่ศาสตร์คำนวณศิลป์คำนวณพี่น้อง นะครับเป็นแค่ศิลป์แค่ศาสตร์คำนวณออกมาตัวนั่นนารุ่นตัวนี้นาร่องพี่น้องนะครับ มีก็มีแค่นั้นพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งวิธีการจับคู่ของ เจ๊อ้อยเนาะพี่น้องนะเปิดจับคู่ยังไงพี่น้องเนาะ พี่น้องมาเบิ่งกัน จับคู่ ของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม นะครับผู้ใดติดตามเจ๊อ้อยแล้วก็ติดตามเพิ่นไปตลอดได้อพี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่นมีเข้ามีหลุดนะพี่น้อง นะครับ แล้วแต่พี่น้อง เชื่อบ่เชื่อแค่นั้นแหละพี่น้องนะครับแนวทางของเพิ่นมันอยู่ที่พี่ที่น้องเนาะ นะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ จับคู่ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด นะครับ นี่คือ แนวทางของ เจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อ นะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา นะครับ นะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอาแย่งเอาพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องคิดเบิ่งนะ อ่ะใส่เบอร์โชคเบอร์มาให้เพิ่นก่อน ถ้าบ่มีเบอร์นี้คือสิบ่โชคบ่มาได้พี่น้องนะครับศูนย์ สอง นะครับเบอร์ น้ำใจตัวนี้ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม แปด ใส่ไว้เพื่อมีผู้ใจดีพี่น้องนะครับเนาะซอยข้าวมือข้าวปากกาพี่น้องค่าน้ำชากาแฟเนาะผู้โศกผู้หมาน นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวย นะครับน้ำเพิงเรือเสือเพิงปลามันปลาเบิดแล้วเสือสิไปเพิงใส เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นคำพังเพยคำโบราณเพิ่นเว้าเพิ่นว่านะครับเนาะ นะครับ เอาพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจ๊อ้อย จัดให้ด่วนเลยพี่น้องจัดให้ด่วนเลย นะครับ วิ่งบนล่างแปดกับเก้าพี่น้อง จับคู่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดพี่น้องแคปหน้าจอเจ๊อ้อยไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพิ่นหลายๆได้พี่น้องได้ให้กำลังใจเพิ่นมันจะได้ปังได้เฮง อีกพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ